สวัสดีครับกลับมาพบกับมีอะไรมาโมนะครับ
ก็ห่างหายกันไปนานนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมาแล้วนะ เพราะว่าหลังจากที่แบบงานเยอะมากเนาะ แล้วเราก็เพิ่งจะจัดตารางได้ใหม่นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะพยายามลงมีไรมาโม้ให้ได้ในทุกๆอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วครับซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวการเสียชีวิตอย่างปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆพวกเราก็เลยจะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้เนาะก็เรามาจะย้ำกันอีกสักนิดนึงแล้วกันว่ารายการของเรารายการนี้เนี่ยจะเป็นเชิงแนวพอดแคสต์เนาะก็คือเพื่อนๆฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องราวสั้นๆที่เราเนี่ยไปดูมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจเนาะ แล้วก็เอามาพูดคุยกันว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจไหม
ใช่
หรือว่าแบบใส่ความคิดของตัวเองไว้นิดนึงว่าเอ้ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราคิดว่ายังไง
ใช่พูดง่ายๆก็คือมันเป็นรายการที่พวกเราจะนำเรื่องราวสั้นๆที่น่าสนใจนะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วก็มานั่งถกนั่งพูดคุยในสไตล์ที่แบบเพื่อนมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับ EP นี้เนี่ยเราก็ไปเจอประเด็นปริศนานะของหญิงสาวคนนึงที่จู่ๆเนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะตัวของไดมอนด์เองก็ได้โพสต์ลงไปในลึกลับจับมาเล่าแล้วเนาะ
ใช่
ว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจแล้วเราก็กำลังจะทำอะไรมาโม้กัน
ใช่ก่อนที่ไปฟังเรื่องราวนี้กันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม
กดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อนๆสำหรับรายการนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เราเอามาเล่าแล้วก็พูดคุยกันเป็นกันเองนะเป็นแบบพอดแคสต์ใช่ไหม
เออ
จะไม่ใช่ลึกลับจับมาเล่านะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะแบบงงว่าแบบเฮ้ยทำไมลึกลับจับมาเล่าเปลี่ยนวิธีการเล่าอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่นะคะแยกออกจากกันเนาะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเรื่องราวจะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อของน้องฝนจะมาพูดกันต่อว่าเอ๊ะเรื่องราวนี้เนี่ยบทสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่และก็จะมีการที่สืบเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เรื่องราวนี้นะครับมันเกิดขึ้นในวันที่ 8 กันยายนช่วงปี 2017 นะครับโดยในวันนั้นนะครับมีการจัดงานปาร์ตี้เกิดขึ้นที่โรงแรมคราวพลาซ่าชิคาโกก็คือจัดในโรงแรมที่อยู่ในเมืองชิคาโกนั่นเองโดยที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Kenneka Jenkins คือเธอคนนี้เนี่ยอายุแบบเป็นพวกวัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่นประมาณอายุ10กว่า20กว่าอะไรประมาณเนี้ยต้นๆนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็มีการจัดงานปาร์ตี้ภายในห้องหมายเลข926พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเวลาเรามาจัดงานปาร์ตี้อ่ะแต่ไปจัดแค่ในห้องของตัวเองเท่านั้นแล้วก็จะมีการแบบรวบรวมเพื่อนๆต่างๆนานามาเป็น10คนเลยมาจัดงานปาร์ตี้ภายในห้องนั้นและทีนี้เนี่ยในวันนั้นนะครับตัวเจนกินส์เองเนี่ยก็มีการดื่มเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าคอนยักก็จะคล้ายๆเหมือนเป็นเหล้าอ่ะพอเธอดื่มปุ๊บเนี่ยเธอก็ดื่มไปเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยๆตามภาษาวัยรุ่นเนาะเพราะว่าก็มีการดื่มกินกันอะไรเยอะแยะมากมายโดยในระหว่างงานเนี่ยก็จะมีพวกผู้ชายคอยเข้ามาจีบเธอนู่นนี่นั่นแต่เธอเองเนี่ยก็ไม่สนใจ เพราะว่าวันนั้นเองเธอตั้งใจว่ามากินเหล้ามาสนุกกับเพื่อนๆก็เลยกินไปนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยงานปาร์ตี้มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วง 5 ทุ่มครึ่งอ่ะเธอก็ดื่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมาแล้วตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งอ่ะพอเธอเริ่มเมาปรากฏว่า พอเธอเมาเนี่ยเธอก็ทิ้งข้าวของโทรศัพท์แล้วก็ทิ้งกุญแจรถทิ้งกระเป๋าทิ้งทุกอย่างเลยโดยที่คนที่คุยกับเธอคนสุดท้ายนะครับก็คือครอบครัวของเธอนั่นเองเพราะเธอมีการเหมือนกับเท็กซ์คุยกัน
อ๋อก็คือประมาณว่ายังอยู่ที่ปาร์ตี้นะแต่ก็มีการแบบว่าบอกครอบครัวเหมือนกันว่าเออเนี่ยกำลังอยู่ที่นี่ยังไม่กลับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืม
เออ ใช่ พอเธอได้มีการเท็กซ์บอกกับที่บ้านแล้วว่าตอนนี้เธอกำลังกินนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ภายในงานปาร์ตี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงช่วงเวลาประมาณตีสองนะครับที่เมื่อกี้เล่าไปใช่ไหมเธอได้ทิ้งข้าวของไว้ในห้อง
ค่ะ
กุญแจรถโทรศัพท์เอ่ยกระเป๋าทิ้งทุกอย่างเลยแล้วก็เดินออกไปจากห้องเพื่อนๆตอนนั้นก็มัวแต่อยู่ในงานปาร์ตี้เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่างานปาร์ตี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าตีหนึ่งตีสองทำไมยังไม่กลับซึ่งจริงๆแล้วงานปาร์ตี้เนี่ยมันเริ่มประมาณห้าทุ่มครึ่งเนาะ
อืม ใช่ก็คือถ้าจะให้พูดอะมันก็เริ่มช้าแล้วแหละมันก็เลยเลิกดึกนิดนึง
อืม ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าในตอนช่วงตีสองที่เธอออกไปเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ได้ตามไปด้วยความที่ว่าอย่างที่กิ๊บบอกไปว่างานปาร์ตี้มันเพิ่งเริ่มไม่นานโอเคเธอก็เมาเดินออกไปจากห้องไปหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนพบเจอเธอนะครับว่าเธอเนี่ยเดินเมาโซซัดโซเซไปในช่วงเวลาประมาณตีสองตีถึงตีสามอ่ะเดินเมาเซไปทั่วโรงแรมเลยและหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ติดต่อเธอไม่ได้อีกเลยพอเพื่อนๆติดต่อเธอไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็ต่างก็เป็นห่วงนะว่าเฮ้ยเจนกินเธอหายไปไหน
ค่ะ
ทีนี้เพื่อนๆก็เลยออกมาตามหาเธอกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็หาเธอไม่เจอเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจที่จะโทรไปหาแม่โทรไปหาแม่ของเจนกินเนี่ยบอกว่าคุณแม่ลูกสาวคุณแม่เนี่ยหายตัวไปเพราะว่าอยู่ดีออกไปจากห้องแล้วก็หายไปเลย
อืม อืม
ทีนี้คือคุณแม่ด้วยความเป็นห่วงนะครับก็เลยรีบเดินทางมายังโรงแรมแห่งนี้นะแต่กว่าคุณแม่จะมาถึงเนี่ยก็คือตีห้าครึ่งแล้ว
ก็คือใกล้เช้าแล้วค่ะ
อ่ะใช่เป็นตีห้าครึ่งของอีกวันหนึ่ง
อืม
ถูกไหมเสร็จแล้วทีนี้คือพอคุณแม่มาถึงเนี่ยทั้งคุณแม่และก็เพื่อนๆเนี่ยต่างก็เข้าไปหาโรงแรมเนาะแล้วไปติดต่อเจ้าที่ว่าลูกสาวเนี่ยหายตัวไปตามหาไม่เจอทางโรงแรมเนี่ยก็เลยติดต่อโทรไปหาเบอร์911ก็คือเบอร์ฉุกเฉินเนาะเพื่อที่ไปบอกว่าตอนนี้เนี่ยในโรงแรมเรามีแขกคนหนึงหายตัวไปพอหลังจากโทรไปแจ้งเนี่ยแม่กับเพื่อนก็พยายามที่จะไปเคาะประตูห้องแขกต่างๆเพื่อไปดูว่าบางทีลูกสาวตัวเองอาจจะเมาเข้าไปในห้องใครสักคนหนึ่งไง
ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าตัวเองก็เมาเหมือนกันแล้วถ้าแบบเป็นปาร์ตี้วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เพื่อนหายไปเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้ๆกันก็คือไม่ตามเพราะว่าเธออาจจะไปกับใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นแขกในโรงแรมหรือว่าเป็นเพื่อนที่มาปาร์ตี้ด้วยกันก็ได้
อืม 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 ใช่ปรากฏว่าไปเคาะห้องทุกห้องเลยนะที่คนที่มาร่วมงานเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอเลยไม่เจอเจนกินเลยจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยในตอนนั้นคือตำรวจยังมาไม่ถึงนะครับแม่กับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยบอกโรงแรมว่าเอางี้ได้ไหมขอดูกล้องวงจรปิดก่อนว่าเธอเนี่ยหายไปไหนบางทีอาจจะเจอซึ่งโรงแรมเองเนี่ยก็ปฏิเสธมานะแล้วก็บอกว่าคนที่มีสิทธิ์มาดูได้เนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกว่าจะมาถึงซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาถึงก็คือรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งไปแล้ว แล้วกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาดูภาพกล้องวงจรปิดต่างๆนานาเนี่ยมันก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงนะเพราะว่าจะต้องไล่ดู
กรอไปเรื่อยๆอืม
ไล่ดูไล่กรอ ตามหาเธอจนสุดท้ายนะครับเจอตัวเจนกินจริงๆซึ่งเธอเนี่ยออกมาจากห้องเนาะแล้วเธอก็เดินโซซัสโซเซเดินแบบเอียงไถพิงกำแพงเหมือนคนเมาอ่ะ
อ่า
เออเพื่อนๆถ้านึกภาพคนออกใช่ไหมคนเมาเวลาเดินอ่ะก็จะแบบเกาะกำแพงเดินหัวไถไปไถมา
ก็คือไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เดินเซไปตามบันไดอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายนะครับภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็บ่งบอกว่าตัวเจนกินเองเธอเมาแล้วก็เดินโซซัสโซเซแบบเนี้ยไปจนถึงห้องครัวของโรงแรม
อืม
และภาพก็ตัดจบไปตรงที่ว่าไอ้กล้องวงจรปิดของโรงแรมเนี่ยเธอเดินผ่านเข้าไปตรงมุมอับพอดีก็ไม่เห็น
อ่ะก็ไม่เห็นอ่ะ
ทีนี้คือเจ้าที่ตำรวจก็เลยรีบส่งกำลังเข้าไปในห้องครัวเนาะเพื่อไปดูว่าเธอหายไปไหนในห้องครัวเพราะว่านั่นคือภาพสุดท้ายที่เธอเข้าไปในห้องครัวและไม่ออกมาอีกเลย
มีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะหิวดึกหรือเปล่า
เออทุกคนก็คืองงว่าไอ้ห้องครัวเนี่ยเข้าไปแล้วหายไปเพราะว่าเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดนะเธอหายไปตั้งแต่ตีสองตีสามใช่ไหมจนเนี่ยผ่านมาอีกวันนึงจนถึงแบบเที่ยงแล้วบ่ายแล้วกว่าตำรวจจะเจอภาพเนี้ยเธอก็ยังไม่ออกมาอีกยังไม่โผล่ตัวมาอีกแสดงว่าเธอต้องไปทำอะไรในห้องครัวสักอย่างตำรวจไปถึงนะครับก็เจอว่าเอ๊ะในห้องครัวเนี่ยมันก็เป็นห้องครัวโอเพนทั่วไปเนาะที่เราเคยเห็นในหนังอะมีโซนทำครัวโซนนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่น่าจะหายตัวไปได้ไงจากตรงนั้นตำรวจไปเจอกับห้องที่เป็นห้องแช่แข็งสำหรับเก็บเนื้อเก็บวัตถุดิบแช่แข็ง
เออ อืม อ่า อ่าค่ะ
แล้วปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็เจอกับเจนกินจริงๆนะครับเธอเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ด้วยอาการแบบหนาวจนเสียชีวิตอ่ะอยู่ภายในนั้นซึ่งตำรวจเองก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นคือสภาพร่างกายเธอนะแทบไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้การขัดขืนหรือการโดนบังคับการโดนบีบคออะไรไม่มีเลยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็เสียชีวิต
โห จงใจเข้าไปแล้วก็อยู่ในนั้นเรื่อยๆอืม
จนกระทั่งเสียชีวิตเพราะว่า อาการหนาวอ่ะแล้วนั่นเองนะครับก็คือเรื่องราวการเสียชีวิตอย่างปริศนาของ Kenneka Jenkins ในวันนี้เนาะ
ใช่แล้วก็เรียกได้ว่ามันเป็นการเสียชีวิตที่เป็นปริศนานะเพื่อนๆเพราะลองคิดดูว่าใครมันจะเดินเข้าไปตู้แช่แข็งได้แต่มันก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวของเธอเองเนี่ยอาจจะกินจนเมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากกลับบ้านหรือเปล่าก็เลยพยายามที่จะเดินกลับบ้านแล้วบังเอิญเข้าใจว่าห้องครัวเนี่ยเป็นห้องนอนของตัวเองหรือเปล่า
อืม อืม
แต่เรื่องราวนี้มันก็ไม่จบนะเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทางตำรวจก็ต้องมีการสืบสวนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นการดูกล้องวงจรปิดที่ไดมอนด์ได้บอกไปก่อนหน้านี้ ดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตเลย เพราะว่าในช่วงที่เธอเดินเข้าไปในห้องครัวไม่มีใครไปกับเธอด้วย คือไปแค่คนเดียว
อืม
แล้วก็ตัดไปเลยว่าจะมีบุคคลที่3เนี่ยมีการแบบชักจูงหรือว่าเชิญชวนเธอออกไปด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยไปสังเกตตรงที่ห้องแช่แข็งหรือว่าตู้แช่แข็งอันนั้นที่อยู่ในห้องครัวเนาะ เพราะว่าให้นึกถึงห้องครัวของโรงแรมต่างประเทศอะที่แบบว่าทางเข้าห้องครัวมันเปิดโล่งอยู่แล้ว แล้วก็มีเคาน์เตอร์เยอะแยะมากมาย แต่พอเข้าไปด้านในสุดเนี่ยมันมีประตูบานเดียวก็คือจะเป็นประตูของห้องแช่แข็ง ซึ่งอันนี้เนี่ยโอเคมันมีความผิดปกตินิดนึงคือตู้นี้เนี่ยมันเปิดได้เพียงแค่ด้านเดียวหลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปตรวจบริเวณที่เกิดเหตุอ่ะ
ก็คือว่าเปิดได้จากด้านนอกแต่คนข้างในเข้าไปแล้วออกไม่ได้
ถูก ไม่สามารถเปิดได้
อ๋อ
ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าการที่เขาออกแบบตู้ลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คิดถึงอะว่าจะมีใครเข้าไปแล้วบังเอิญประตูมันล็อกเองแล้วจะต้องเปิดออกมาแต่มันเหมือนกับเป็นตู้อารมณ์เหมือนตู้เย็นอะก็แค่เรามีประตูไว้เปิดออกเอาของใส่เข้าไปแล้วก็ปิดแค่นั้นหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นลักษณะของตู้ที่เปิดได้แค่ด้านเดียวทีนี้เนี่ยการที่เธอเสียชีวิตเนี่ยตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งก็คือพอเธอเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันเกิดหนาวเกินไปเธออาจจะเพิ่งได้สติแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวฉันมาผิดห้องแล้วพอจะเปิดออกเนี่ยเธอก็ไม่สามารถที่จะเปิดออกได้ด้วยตัวของเธอเอง
อืม อืม อือฮึ
มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยติดอยู่ในนั้นแล้วก็เสียชีวิตไป มันเลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้สรุปว่าเหตุการณ์เสียชีวิตของเธอเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุนะ
แล้วจริงๆคือในวันนั้นน่ะมันมีการวางยาอะไรใช่ไหมหรือว่าแบบเธอเมาด้วยตัวของเธอเองจริงๆแล้วก็เดินเข้าไป
โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือไอ้ตู้เนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่มันดูแล้วก็ถ้าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยมันเปิดออกไม่ได้แน่นอนและบริเวณโซนตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นพื้นที่ครัวที่โรงแรมเนี่ยไม่ได้ใช้งานด้วย
อืม อืม
เพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยคือมันจะมีกล้องวงจรปิดที่ฉายตอนที่เธอโซซัสโซเทคือมันดูออกอยู่แล้วว่าเธอเมาแต่ไฟในบริเวณห้องครัวเนี่ยปิดหมดเลยนะแต่น่าแปลกก็คือตู้แช่แข็งยังทำงานอยู่
อ่ะก็คือเหมือนกับว่าห้องครัวไม่ได้ถูกใช้งานแล้วเหมือนเป็นห้องครัวร้างพูดง่ายๆแต่ตู้แช่ดันทำงานอยู่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งมันผิดปกติ
ใช่ อันนี้ก็คือผิดปกติอย่างแรก
อ่ะ อืม
คือเขาพยายามที่จะสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ แต่พอเรื่องเนี้ยพอสำรวจไปเรื่อยๆมันก็เกิดความแบบ
ผิดปกติ
ตีกันใช่ผิดปกติ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บอะที่เกิดเหตุและสำรวจแล้วหนึ่งอย่าง อย่างต่อไปก็คือจะต้องมาชันสูตรศพต่อ
อืม
คุณหมอเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยไม่มีร่องรอยบาดแผลการต่อสู้อะไรเลย คือศพเนี่ยดูสมบูรณ์ปกติมากนะ แล้วก็ตรวจการใช้ยาพวกสารเสพติดเนี่ยก็ไม่เจอเหมือนกัน เจออยู่อย่างเดียวคือปริมาณแอลกอฮอล์
สูงเพราะว่ากินเยอะ
ใช่ประมาณ 0.112 มิลประมาณนั้น แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือก็ได้พบร่องรอยของยาโทพิราเมตซึ่งไอยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้ในการรักษาพวกโรคลมบ้าหมูอะไรประมาณนั้น ซึ่งครอบครัวของเธอเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันแล้วจริงๆว่าเธอเนี่ยมีอาการแบบนี้จริงๆ แล้วก็ใช้ยานี้เนี่ยมานานเป็นปีแล้วแหละ แล้วคุณหมอเนี่ยก็เลยได้สันนิษฐานเพิ่มอีกหนึ่งอันว่าจริงๆแล้วด้วยความที่เธอกินยาไปด้วยบวกกับการกินแอลกอฮอล์ในปริมาณที่สูงไปด้วยมันก็เลยทำให้2ตัวเนี้ยมันทำปฏิกิริยากันในร่างกายแล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยความดันเนี่ยลดต่ำลงฮวบผิดปกติซึ่งมันก็จะส่งผลให้คนคนนี้เนี่ยวูบได้และประกอบกับพอเธอวูบเสร็จปุ๊บไปอยู่ในห้องแช่แข็งที่มีอุณหภูมิติดลบอีกมันก็เลยยิ่งทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตไวขึ้น
อืม เท่ากับว่าถ้าสรุปเลยก็คือผลชันสูตรของเธอก็คือว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ถูกต้อง
และในกระแสเลือดของเธอที่พอหมอตรวจสอบแล้วก็พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงบวกกับมี่ตัวยาโทพิราเมต
ใช ใช่
แล้วสองตัวยาเนี้ยมันตีกันส่งผลทำให้ร่างกายผิดปกติก็คือกลายมาเป็นว่าไอ้ที่เธอเดินโซซัสโซเซไม่ใช่เมามากอย่างเดียว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ มันเป็นเพราะว่าเอฟเฟกต์จากยาผสมกับแอลกอฮอล์ด้วย
เออ
ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยที่แบบว่ารักษาในโรงพยาบาลเนาะ มันจะบอกไว้เลยว่ายาบางตัวเนี่ยห้ามกินแอลกอฮอล์เวลาที่กินยาตัวนี้ไป
อืม
แม้กระทั่งยาพาราเองหรืออะไรเองอะไรเงี้ย มันก็ไม่ควรที่จะกินร่วมกันเพราะมันมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายนั่นเอง ถ้าเราฟังตามที่ตำรวจบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ รวมถึงผลการชันสูตรศพแล้ว มันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปในทางเดียวกันเนาะ
อืม
มันก็สรุปได้เลยว่าอ๋อมันเป็นเพราะอุบัติเหตุเอง เธอเนี่ยกินทั้งแอลกอฮอล์กินยาเองเมา แล้วก็อาจจะคิดว่านั่นคือห้องของเธอก็เลยเปิดแล้วก็เข้าไปนอนเลย
อืม
แล้วประกอบกับประตูเปิดได้แค่ด้านเดียว เธอเข้าไปก็ไม่มีใครช่วย ต่อให้กรีดร้องอะไรยังไงก็ไม่มีใครช่วยอยู่แล้วเพราะว่าโซนครัวตรงนี้เนี่ยโรงแรมเขาก็ออกมายืนยันว่ามันปิดใช้งานมานานแล้ว
อืม อืม
แต่มันมีเพียงแค่จุดข้อสังเกตเดียวก็คืออย่างที่ฝนบอกอะว่าถ้าเราเช็คในกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้โซนครัวมันปิดใช้งานถาวรแล้วทำไมตู้เย็นตู้แช่แข็งมันถึงเปิดใช่ไหมเพื่อนๆซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากๆ
มันเปิด
มันก็เลยนำไปสู่ทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ยเหมือนกับมีการตั้งข้อสันนิษฐานอื่นๆอีกว่าไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ แล้วมันก็เลยได้มีการเหมือนกับไปพยายามสืบหาเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ด้วยกัน แม่ก็พยายามถามว่าคืนวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เธอได้มีการทะเลาะกับใครหรือเปล่า เจนสกินแบบมีแบบแอบจุกกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเธอเนี่ยตั้งใจกินอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ไม่มีใครมายุ่งหรือสุงสิงเลย แต่คุณแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่ออยู่ดี เพราะว่า มันมีข้อความเนี่ยที่เพื่อนๆส่งหากันในวันนั้นประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองเหมือนกันว่าเนี่ยทำไมเพื่อนหายไปมันหายไปไหนวะตามตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หายไม่มีคำตอบว่าเจอหรือไม่เจอหรือมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแม่เนี่ยสงสัยว่าอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่า
สงสัย ถูก
ที่เพื่อนๆเนี่ยจงใจทำให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็ปกปิดข่าวเนาะปกปิดแล้วก็โกหกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถ้าเราเอามาจริงๆอ่ะบางทีเรามองย้อนกลับไปถ้าตอนเราเป็นวัยรุ่นเนาะเพื่อนคนหนึ่งมันเมาอ่ะแล้วเดินออกไปจากห้องอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปทำอะไร
อืม ใช่ใช่ อืม ค่ะ ถูก
เออเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันเมาเดี๋ยวมันกลับไปนอนเออเดี๋ยวมันก็กลับมาหรือมันไปนอนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือถ้าเราคิดนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะคนที่ครอบครัวเขาสูญเสียเนาะ
เดี๋ยวมันก็กลับมาใช่ อืม
เขาไม่คิดเรื่องพวกนั้นหรอกเขาก็ต้องคิดว่ามันจะมีใครทำอะไรหรือเปล่าโซนครัวมันเปิดมานู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตู้แช่แข็งเนี่ยเป็นไปได้ว่าโรงแรมอาจจะแบบใช้สำรองไงครัวไม่ได้ใช้จริงแต่ตู้แช่แข็งเนี่ยเขาอาจจะเอาไว้ใช้เก็บสต็อกเพิ่มเพราะว่ามันเสียเงินสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะเออมันก็มีความเป็นไปได้ใช่ดังนั้นก็คือไอ้ทฤษฎีพวกเนี้ยมันมีเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องราวเนี้ยเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเนาะ
ค่ะ อืม อืมใช่ก็ไม่แน่ อืม
เราก็ต้องคิดทฤษฎีต่างๆเยอะแยะมากมายแหละเพราะว่า
เพื่อที่จะหาคำตอบแหละ
เออ
เพราะมันดูเป็นปริศนาเกินไปนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่ทางครอบครัวเขาได้สันนิษฐานว่าอาจจะมีใครจงใจทำร้ายเธอหรือทะเลาะกันในช่วงปาร์ตี้แล้วเพื่อนๆก็แบบมีส่วนรู้เห็นกับการตายของเธอ
อืม
อันนี้คือหนึ่งทฤษฎี ต่อไปทฤษฎีที่2ก็คือมีคนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุแล้วมันเกิดขึ้นในโรงแรมซึ่งใครๆก็คิดอยู่แล้วว่ามันปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเราดูหนังต่างประเทศที่เป็นหนังฝรั่งหนังวัยรุ่นเวลาเขาปาร์ตี้ถ้าปาร์ตี้ในป่าหายตัวไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยมันยังดู make sense กว่าถูกไหมแต่อันนี้มันในโรงแรมอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการเหมือนกับถกเถียงกันหรือว่าพูดคุยกันว่าจริงๆแล้วโรงแรมเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายหรือว่าการเสียชีวิตของเซนสกินด้วย
อืม อือฮึ
เพราะว่าถ้าห้องครัวโซนนี้มันแบบไม่ได้ถูกใช้งานจริงๆมันก็ควรที่จะปิดหรือว่ามีป้ายมีอะไรปิดประตูอะไรเรียบร้อยแต่นี่ก็คือเปิดโล่งและตู้ก็ยังเปิดใช้งานอยู่และในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีตำรวจไปสืบแล้วก็ไปรู้มาด้วยนะว่าเพื่อนๆที่เขามาเปิดห้องเพื่อที่จะจัดกิจกรรมหรือว่าจัดปาร์ตี้เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับเปิดจองโดยการใช้บัตรเครดิตที่ถูกขโมยมาอีกทีนึง
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเวลาที่เราจะไปแบบว่าเช็คอินอะไรใดๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลส่วนตัวที่เป็นของเราแต่อันนี้ก็คือเพื่อนในแก๊งเนี่ยไม่รู้ไปเอาบัตรเครดิตใครมาเปิดห้องแล้วก็จัดงานปาร์ตี้อันเนี้ยยังไงอ่ะมันก็ผิดอยู่แล้วแล้วโรงแรมก็ผิดกฎหมายด้วยที่ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ที่มันตามตัวไม่ได้อ่ะมาเปิดห้องแล้วก็จัดงานจนกลายเป็นเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
อ๋อ อืม อือฮึ
แล้วก็มีคนสงสัยว่าถ้าห้องนี้มันไม่ได้ถูกใช้งานแล้วมันก็ต้องมีคนที่เก็บขยะหรือดูแลหรือทำความสะอาดณบริเวณนั้นอ่ะภายใน1วันอย่างน้อยก็ต้องไปโซนนั้นบ้างมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วว่ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสงสัยก็คือมีบางคนเนี่ยเขาคิดว่ากล้องวิดีโอของโรงแรมที่เปิดให้ตำรวจดูเนี่ยมีการตัดต่อบางส่วนออกไปถ้าเราลองสังเกตดูในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าเธอเนี่ยเดินโซซัดโซเซเอาหัวไถกำแพงมาเรื่อยๆแล้วมันกำลังเดินทางไปยังห้องครัว
อือฮึ
แต่ไม่มีมุมที่แบบว่าเธอเดินเข้าไปในตู้แช่แข็งเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีพนักงานโรงแรมเนี่ยคนใดคนหนึ่งนี่แหละอาจจะเกิดแบบชอบเธอและเห็นว่าเธอเมาแล้วก็ฉวยโอกาสตรงนี้ในการที่จะไปเข้าทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเธอหรือเปล่าแล้วก็จับตัวเธอเนี่ยเอาไปซุกไว้ในห้องเย็นห้องแช่แข็งอันนั้น
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้นะถ้าคนร้ายเป็นพนักงานโรงแรมเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็สามารถที่จะตัดอะไรบางส่วนออกไปได้เพราะหลังจากที่เกิดเหตุทันทีคุณแม่เนี่ยเข้าไปขอคลิปวิดีโอแล้วที่เขาได้บันทึกไว้อะแต่โรงแรมไม่ให้ถูกไหมเพราะอ้างเรื่องกฎหมายมันก็มีเวลามากพอที่คนร้ายเนี่ยอาจจะไปตัดต่อส่วนนั้นทิ้งไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีนะที่คนเนี่ยเขาได้ถกเถียงกัน
อือฮึ ก็ถ้าสมมุติว่าในทฤษฎีนี้เนาะถ้าเป็นดัมมอนคิดก็จะคิดว่ามันมีความเป็นไปได้จริงแต่ถ้าสมมติว่าจะทำวิธีเนี้ยเขาก็ต้องไปแก้ผลชันสูตรเพราะผลชันสูตรเนี่ยบอกว่าไม่มีการโดนทำร้ายหรือโดนข่มขืนเนาะก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้ทำหรืออาจจะแบบร่วมมือกันเพื่อแก้ผลชันสูตร
ค่ะ ไม่แน่
เออมันถึงจะเป็นในกรณีนั้นได้เนาะแล้วถ้าไปไอ้เรื่องโรงแรมปกปิดหรืออะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความสับเพร่าในการทำงานมากกว่าใช่ไหม
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็โอเคโรงแรมไม่ได้เช็คว่า คนที่จะมาจ่ายเงินเนี่ยมันตรงกับเจ้าของบัตรเครดิตหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งและอีกอันนึงก็คือมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะทุกคนการที่โรงแรมเนี่ยจะเปิดให้จองแล้วก็จัดการปาร์ตี้ขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยก็ต้องรักษาในเรื่องของความเงียบอะเขาเรียกอะไรนะแบบห้องแต่ละห้องที่เข้าไปพักคือต้องการพักผ่อนมันไม่ควรที่จะจัดงานปาร์ตี้อะเพราะว่าถ้าจัดอะมันก็จะต้องจองเป็นแบบห้องสัมมนาแยกไปเวลาจัดงานเลี้ยงหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยเด็กกลุ่มนี้ที่เขาเข้าไปเปิดเนี่ยมันก็เป็นแค่ห้องธรรมดาเท่านั้นเอง
อืม อ่า ใช่ มันก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าเท่ากับว่าคดีนี้เนี่ยที่มันกลายเป็นคดีปริศนาเพราะว่ามันมีช่องโหว่ของอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนสงสัยเยอะ
ใช่แล้ว
เออ
พอคดีนี้มันกลายเป็นปริศนาปุ๊บอะมันก็ยังคงคาใจจนมาถึงปัจจุบันนะ แต่มันยังไม่จบ
อืม
เพราะว่าในปี 2018 เนี่ยทางครอบครัวของเจนสกินเขาก็ได้มีการฟ้องร้อง เพราะแบบฉันก็ต้องการเรียกร้องอะว่าลูกฉันตายทั้งคนอย่างเงี้ย ก็มีการฟ้องไปที่ตัวของโรงแรมด้วย ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาวของเธอ ซึ่งก็ให้ทนายครอบครัวเนี่ยแหละฟ้อง ประมาณถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยก็คือก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นความสะเพร่าของโรงแรม
อืม
ทั้งในเรื่องของตั้งแต่ความผิดพลาดทางด้านการเช็คอินอะไรใดๆต่างๆ รวมถึงตู้แช่แข็งที่มันไม่ควรจะเปิดได้แค่ด้านเดียว ซึ่งอันนี้มันทำให้เราเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพื่อนๆ
อืม
ไม่คิดว่าแค่ประเด็นตู้เย็นหรือว่าตู้แช่แข็งอะแค่เปิดได้ด้านเดียวอะมันฟ้องได้ขนาดนี้นะ มันก็เลยทำให้ฝนเนี่ยนึกถึงคดีก่อนหน้านี้ที่ได้เล่าในลึกลับจับมาเล่าอะตอนนั้นที่เราคุยกันเรื่องเรือดำน้ำที่มันเปิดได้ด้านเดียวเหมือนกัน
อ๋อเรือโอเชียนเกต
เออ
คือเรือโอเชียนเกตเนี่ยมันก็จะแบบที่เขาบอกตอนนั้นว่าออกซิเจนใกล้จะหมดจริงอันนี้คือพูดถึงว่าถ้าตัดไปว่าจะมีการแบบระเบิดเนาะ
อืม
ข้างในเนี่ยเปิดประตูออกมาไม่ได้ต้องรอให้คนข้างนอกอ่ะเปิดประตูเพื่อช่วยคนข้างในออกมา
อืม ใช่ๆซึ่งมันแปลกๆไงคะเวลาที่เราจะผลิตอะไรออกมาที่เป็นแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ยถ้าจะพูดถึง
เออ
safety first หรือความปลอดภัยมันก็ควรจะเป็นประตูที่เปิดได้ทั้งสองฝั่ง
อืม
เพื่อกันกรณีที่คนอาจจะแบบเข้าไปติดในนั้นแล้วสามารถช่วยเหลือตัวเองออกมาได้เงี้ยในกรณีนี้หรือว่าคดีนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหากว่าตู้แช่เนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งสองด้านมันก็น่าจะโอเคกว่าไหมอะไรเงี้ยหรือคนที่เขาเอาเนื้อไปแช่ในนั้นแล้วบังเอิญว่ามาคนเดียวแล้วประตูมันเกิดปิดเองอย่างเงี้ยเราก็จะได้เปิดออกมาได้ไงแต่ถ้าแบบนี้นี่คือกลายเป็นว่าติดแงกอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่มีใครช่วยได้เลยแล้วก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตไปปริศนาแบบนี้
อืม ใช่ ใช่นะครับก็ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงกับเรื่องราวที่แบบมีช่องโหว่ทางด้านทฤษฎีเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าทฤษฎีต่างๆมันมีเกิดขึ้นจริงเพราะว่าถ้าเราเป็นครอบครัวผู้สูญเสียเราก็ต้องคิดต่างๆนานาแหละเอ๊ะทำไมไอ้นั่นทำแบบนี้เอ๊ะทำไมไอ้นี่ทำแบบนี้ก็คล้ายๆกับคดีของคุณแตงโมเนาะที่แบบทุกคนก็คิดทฤษฎีเยอะแยะมากมายเลย
พรูฟไม่ได้สักอันนึง
เออแต่มันเป็นเพราะว่าทุกอย่างบางทีเนี่ยมันแค่เกิดจากความสับเพร่าก็เป็นไปได้ซึ่งทำให้ไอ้จุดสับเพร่าตรงนั้นอ่ะคนเขามองว่าเอ๊ะไอ้การที่คุณทำแบบนี้มันจะต้องมีแบบนี้แน่ๆ
อืม
เออมันคือเรื่องราวนั้นหรืออาจจะมีเรื่องราวแบบนั้นจริงๆก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองคนแล้วก็ความเป็นจริงนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะนอกจากคนที่เป็นคนทำจริงๆหรือคนที่เป็นคนเสียชีวิตเนาะถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วเรื่องราวนี้นะก็จบลงประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยเราก็มาโม้พูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ครับก็มาร่วมพูดคุยกันเนาะแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะเอาอะไรมาโม้เนี่ยก็ต้องรอนะ
เดี๋ยวพยายามจะเอามาลงทุกอาทิตย์นะครับให้คู่กับลึกลับเนาะลึกลับจะลงไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์แต่อันนี้เนี่ยเราจะพยายามลง
<laughs> อย่า พฤหัสจ้า
พุธหรือพฤหัสไปนะครับ
โอเค
จะพยายามลงต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้พยายามหาเรื่องแบบสต็อกเตรียมไว้
ใช่แล้วนะครับ
ถ้าใครที่มีเรื่องราวอะไรอยากฟังไม่ต้องเป็นคดีก็ได้นะเพราะไอ้มีอะไรมาโม้เนี่ยเป็นเรื่องราวอะไรที่แบบหลากหลายเหมือนกับเรื่องเล่าจับเล่าเหมือนกันก็จะเป็นเรื่องราวสั้นๆเนาะเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่ เพราะเราก็จะเอา แล้วกัน ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคิดถึงพวกเราก็เม้นเลยนะ เราจะได้ทำให้มันลงคลิปให้ถี่ขึ้น แล้วก็มีอีกอันนึงใช่ไหม สปอยนิยาย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหม เดี๋ยวขอโม้กับเพื่อนก่อนเลยนะ คือวันก่อนนะฝนไปอ่านหนังสือคดีฆาตกรรมมา มันเป็นฆาตกรรมที่แบบว่า สนุกมากอ่ะ มันเป็นเรื่องมนุษย์กบกับศพปริศนา ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสาย dark นะ ไปอ่านเล่มนี้มาแล้วเนี่ยมาคุยกันได้ คือฝนเนี่ยไปอ่านมาแล้วแบบโหมันหักแล้วหักอีกหักมุมหักมุมซ้อนหักมุม มันสนุก feel บ้านวิกลเลย แต่เรื่องมันเข้มข้นกว่าแล้วก็ยาวกว่าเยอะมากเพื่อนๆ ถ้าใครอยากฟัง spoil นะคะ ก็ลองขอซาวเสียงแล้วเนาะ ก็คือถ้าอยากฟังก็บอกว่าอยากฟัง เดี๋ยวจะเอามาสับเป็น spoil สั้นๆให้ฟังนะคะ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่น้องฝนเป็นคนเล่าเนาะเพราะว่าไดมอนด์ยังไม่ได้อ่านเลย
คุณสนุกไหมคือช่วงนี้ฝนอ่านหนังสือนิยายฆาตกรรมอะเยอะมากเลย แล้วก็เป็นคนเขียนดังๆของฝั่งคนญี่ปุ่นน่ะ ซึ่งมันแบบเรื่องมันแบบโอ้โหแบบอลังการล้านแปดมากนะคะ คนเขียนดังๆหลายคนเลย อ่านมาตอนนี้คือแบบประมาณแบบว่า 7-8 เรื่องแล้ว แล้วก็คือมันมีอยู่ในหัวไง มันสนุกไง มันอยากจะระบายออกนะ มันก็เลยหาทางอยู่นะคะ ถ้าอยากฟังก็บอกกันได้ค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนเนาะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Once upon a time I had nine lives. I could take the front and back the same night. I could be a party girl or a guy. Whatever I wanted, that was my life. I don't wanna brag it much, stilo. More like only talking to my